สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังชายแดนไทยกัมพูชาเพิ่งหยุดยิง คนก็คิดว่าบ้านเมืองจะสงบสักทีแต่ไม่ครับในประเทศนี้แหละซัดกันนัวรอบนี้พรรคเพื่อไทยปะทะภูมิใจไทยสนามรบคือเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เรื่องมันชัดเจนที่ตรงนี้คือที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยศาลฎีกาตัดสินแล้วตั้งแต่รุ่นปู่ว่าเป็นที่หลวงเวนคืนไว้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง แต่จู่ๆก็กลายเป็นโฉนดในมือนายทุนเฉยโดยเฉพาะตระกูลดังแถวนั้นดังจนอยู่บนรถไฟก็ยังได้ยินเสียงโฉนดตกโต๊ะดังสนั่นตอนนี้ที่ดินหลายร้อยไร่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ของชาวบ้านนะครับอยู่ในมือนายทุนทั้งนั้นชาวบ้านตัวจริงยังต้องทำกินในที่เช่าอยู่เลยแต่พอมีเรื่องทุกฝ่ายก็เอาผลประโยชน์ชาติมาโหนตีกันแต่ในใจนี้ผมว่าผลประโยชน์ใครก็น่าจะรู้นะเออเวลาจะเพิกถอนก็ทำน้าห่วงชาติแต่ตอนเซ็นซื้อกันนี้ห่วงชาติอยู่ไหมหรือห่วงแต่เงินในกระเป๋าอีกฝ่ายหนึ่งบอกต้องทวงคืนให้หลวงอีกฝ่ายก็บอกว่าอย่าทำร้ายประชาชนแต่คนที่อยู่จริงๆบนที่กลับต้องมานั่งลุ้นว่าพรุ่งนี้จะโดนย้ายไปปลูกผักตรงไหนแต่ยังไงก็ต้องคืนละมันเป็นที่หลวงคนที่ซื้อก็ต้องไปฟ้องกับคนที่ขายเองแล้ววะเรื่องเขากระโดงสุดท้ายจะคืนชาติหรือจะคืนตระกูลก็อยู่ที่ว่าคนถือไม้คุมเกมเขาห่วงอะไรจริงๆจบนะ